วิธีการเชื่อมต่อ Smart Watch รุ่น Ulta8Pro มีวิธีการดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Maswear ลงในมือถือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple Store แล้วก็ Play Store ค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จ ให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา หลังจากนั้นให้อนุญาตการใช้งานให้หมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการลงทะเบียนการเข้าใช้งาน เราสามารถทำการเข้าใช้งานได้ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือทำการป้อนอีเมลที่เราต้องการที่จะสมัครเข้าใช้งาน เสร็จแล้วนะคะ ทางโปรแกรมเขาจะส่งรหัสผ่านไปให้ แล้วเราก็เอาตัวเลขในอีเมลที่เขาส่งตัวเลขให้อะค่ะ เอามาใส่ตรงนี้ได้เลย กับอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็คือการเข้าสู่ระบบโดยตรงค่ะ วิธีนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกนะคะ ให้ ติ๊กตรงที่การอ่านนโยบายตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่การเข้าสู่ระบบโดยตรงค่ะ สำหรับการเข้าสู่ระบบโดยตรงเนี่ย ทางแอปเขาจะ generate บัญชีผู้ใช้กับรหัสผ่านให้อัตโนมัติ ซึ่งเราจะต้องบันทึกหน้าจอนะคะ เพื่อที่จะเอาบัญชีกับรหัสผ่านไปใช้ค่ะ ใครสะดวกวิธีไหนนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ได้เลยนะคะ สามารถทำได้ทั้งคู่ค่ะ สมัครอีเมลหรือว่าจะเข้าสู่บัญชีโดยตรงแบบนี้ แต่จะต้องบันทึกหน้าจอไว้นะคะ เมื่อทำการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเสร็จนะคะ เราก็จะเข้ามาถึงหน้าการใช้งาน ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราให้ครบให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะคะ
Premiumbeat.com.
มีเพศนะคะ แล้วก็ช่วงวันเดือนปีเกิดค่ะ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ตัวแอปพลิเคชันจะนำไปใช้ในการประมวลผลการใช้งานค่ะ
Premiumbeat.com.
หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันการใช้งานแล้วนะคะ สำหรับการเชื่อมต่อนะคะ ให้เรานำเอาตัว Smart Watch ของเรามานะคะ แล้วก็ทำการปัดขึ้น แล้วก็เปิดบลูทูธด้านบน หลังจากนั้นให้ไปที่แถบคำว่าอุปกรณ์ แล้วทำการเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ ตัวโปรแกรมจะทำการค้นหาอุปกรณ์ของเรานะคะ
Premiumbeat.com.
ให้เราทำการเลือกตัว Ulta8 Pro ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดจับคู่ค่ะ กดอนุญาตให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัวนาฬิกานะคะ กับตัวมือถือของเราก็จะทำการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์กันค่ะ สามารถเช็คได้โดยการกดค้นหาอุปกรณ์นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อตัวบลูทูธของตัวนาฬิกากับตัวมือถือนะคะ ต่อมานะคะ เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเราจะต้องทำการเชื่อมต่อหูฟังของนาฬิกานะคะ ให้ไปที่การตั้งค่ามือถือ แล้วก็เปิดการใช้งานบลูทูธ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกคำว่า Ulta8 Pro Audio เมื่อเราเชื่อมต่อตัว Audio แล้วเนี่ย เสียงก็จะออกที่ลำโพงของนาฬิกาเรียบร้อยค่ะ สรุปการเชื่อมต่อบลูทูธของตัว Ulta8 Pro อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวบนสุดเนี่ย เราจะต้องไปทำการเชื่อมต่อในตัวแอปพลิเคชัน Maswear นะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 เราถึงจะมาทำการเชื่อมต่อที่หน้าการตั้งค่าบลูทูธในมือถือค่ะ เมื่อการตั้งค่าเสร็จนะคะ มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์บลูทูธแล้วก็จะมีสีเขียวกับสีน้ำเงินอยู่ทางด้านบนซ้ายสุดตรงนี้เล็กๆนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ไม่ต้องการให้เสียงออกทางลำโพงของนาฬิกานะคะ เวลาโทรเข้าโทรออกนะคะ ให้เราไปกดตัวบลูทูธปิดตรงนี้นะคะ แค่นี้เสียงก็จะไม่ออกที่ลำโพงแล้วค่ะ
Premiumbeat.com.
เห็นไหมคะว่าวิธีการเชื่อมต่อตัว Ulta8 Pro นี่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดหัวใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ